หวยลาววันที่ 24 พฤศจิกา 66 สูตรที่มาครบ คือจากสูตร 7 ตัวมาครบ 10 หน่วยบน หวยลาวนะครับ ทั้งหมด 7,000 กว่าสูตร ชนกันแล้วออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูตรพวกนี้ครับ นี่คือโค้ด ทั้งหมด 7,000 กว่าสูตรนะ วิธีทำไม่ต้องดูครับปวดหัว ดูผลลัพธ์เอาก็แล้วกัน งวดที่ 1 ออก 07 มี 0 มี 7 มาครบ งวดที่ 2 ออก 87 มี 7 มี 8 งวดที่ 3 ออก 80 มี 0 มี 8 งวดที่ 3 ออก 80 งวดที่ 4 ออก 22 มี 2 งวดที่ 5 ออก 24 มี 2 มี 4 งวดที่ 6 ออก 02 มี 0 มี 2 มาครบ หวยมันจะเข้าอยู่ที่จุดนี้ครับแต่ว่าเวลาใช้จริง อาจารย์เผื่อว่ามันจะหลุด ก็จะให้ 5 ตัวนะครับ หรือใครจะเอาอีกตัวหนึ่ง เป็น 6 ตัวก็ได้ งวดที่ 7 ออก 24 มี 2 มี 4 งวดที่ 7 ออก 24 งวดที่ 8 ออก 28 เลขเด่นมี 2 มี 4 มี 8 เห็นไหมครับ บางทีมันขยับไปอีก งวดที่9ออก39มี3มี9งวดที่10ออก79มี7มี9มาครบนะ งวดที่11ออก54มี4มี5งวดที่12ออก14มี1มี4เนี่ยครับออก14นะ เลขเด่นมี1มี4งวดที่13เด่น3เด่น7หวยออก73งวดที่14เด่น1เด่น5ออก51งวดที่15เด่น4เด่น6ออก64งวดที่16เด่น4เด่น8อาจารย์ให้เพิ่มไปนะครับ เด่น2เด่น5เด่น6นี่ แล้วต้องไปดูปักหลัก10ปักหลักหน่วยนะ ไปดึงออกมาครับ จับชุดก็จะได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะจับให้ดู จับสลับ4 8 2 5 6จับได้ไหมครับ ถ้าจับแบบนี้นะ4 8 8 4 4 2 2 4 4 5 5 4 4 6 6 4 8 2 2 8 8 5 5 8 8 6 6 8 2 5 5 2 2 6 6 2 5 6 6 5หลัก10ให้ไปแล้วหลักหน่วยให้ไปแล้ว ปักหลัก ดึงออกมาก็เหลือไม่กี่ชุดนะ แต้มนี่ อาจจะไม่มา หรืออาจจะมาเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ตรงแต้มก็ต้องเอาด้วยนะกันพลาด อย่าประมาท กับแต้มนะ อย่าลืมนะครับ หลักสิบก็ได้แล้ว หลักหน่วยก็ได้แล้วอันนี้มาครบอีก มาครบ เนี่ยครับ คิดว่าอยู่ในนี้นะวันนี้ เลขที่ออกนะ นี่ย้อนมาดู นี่ทำจากสูตรทั้งหมด 7,000 กว่าสูตรนะ วันนี้มารอผลดีครับ ท้าทายกันดู ว่าจะออก ตรงแนวดิ่งหรือเลื่อนออกไป จะมาครบ เหมือนที่บอกไหม มาครบบน 4 8 2 5 6ชอบชุดไหนบ้าง ไปดูที่อื่นมาแล้วชนกันหรือเปล่า ระวังนะครับ ถ้าไม่ตรงกับที่อื่นเลยก็ไปยึดที่อื่นนะครับที่อื่นก็แม่นกว่า ของอาจารย์นี่ ก็แก้มือสมัครเล่นนะครับ แก้มือสมัครเล่น4 8 2 5 6ถ้ามาครบนะ หรือใครไม่ชอบจะเอาอีกตัวไหม6แล้วก็มี1นะ มี7พอแล้ว เดี๋ยวพวกแซวอีก น่ารำคาญ เวลาวันที่ 24/11/66 ทั้งหมด ประมาณ 3 6 9 12 15 18 20 ชุดแต่ถ้าไปดึงหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย ระวังเหลือน้อยชุดเลยนะ เหลือน้อยชุดเด็ดเด็ด ถูกใจประการใดไม่ถูกใจยังไงก็ เดี๋ยวรู้ผลกันนะครับ คืนนี้ สองทุ่มครึ่ง เรามาทำนาย กันเพื่อความสนุก หวยลาวนะ 24 พฤศจิกา66 ชอบก็กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามนะครับถ้าเห็นครั้งเดียว แล้วไม่กดติดตามนะอย่าหวังว่าจะหาเจออีกถ้าจำชื่อ อาจารย์ไม่ได้นะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรอกเพราะว่า ใน YouTube มีเป็นล้านๆเป็นแสนๆคน วันนี้ยังไงก็ ลุ้นกันนะครับเดี๋ยววันต่อไปก็มีกันอีกเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำให้สักระยะหนึ่งนะ ถ้าผลออกมาน่าพอใจก็ ว่ากันต่อไปครับ ส่วนแต้มรัฐบาลเลขเด่นหรือ อีกหลายๆสูตรที่ยังไม่ได้ลง อาจารย์จะลงให้ในห้อง ที่เขาสมัครใจมาก่อนครับ เพราะต้องคัดให้เขาอย่างดีคัดให้น้อยชุดน้อยตัว ส่วนคนที่ดูอยู่ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่อไปครับเดี๋ยวจะ ลงให้ ต้องดูกันต่อไปนะครับอย่าละเลยอย่าทิ้งช่วงเด็ดขาด โอเคนะครับ